ว้าวน้องๆเชื่อกันไหมคะว่าน้องตุ๊กตาหมาบลูเบอร์รี่ตัวนี้เป็นของฟรี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีซึ่งพี่แป้งก็ตกใจเหมือนกันเพราะน้องๆรู้ไหมคะว่าของที่พี่แป้งจะพาไปเอาวันเนี้ยจริงๆมันถูกอัปโหลดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้ว แต่ไม่มีใครรู้และยูทูบเบอร์ต่างชาติก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เองเหมือนกัน พี่แป้งก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเข้ามานานขนาดนี้ทำไมไม่มีใครบอกเลย และมันก็น่ารักมากๆเลยนะเพราะมันจะเดินตามเราแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบนี้นั่นเองหากใครนะที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์พี่แป้งเยอะๆด้วยนะพี่แป้งก็ชอบมากเหมือนกัน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ต้องกดติดตามให้กันเร็วเร่ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว้าวเมื่อมีคนรู้ข่าวนะคนก็รีบมากันเต็มไปหมดเลย พี่แป้งบอกเลยนะคะว่าของเขาเข้ามาตั้งนานแล้วนะน้องๆก็ต้องรีบมาเอานะไม่งั้นเขาจะเอาออกนี่นะคะน้องๆเดินตามพี่แป้งมาเลยพี่ก็เดินตามทุกคนมาเหมือนกันนี่ฮึบจากนั้นให้น้องๆวิ่งตามมาตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีนี่เลย ให้น้องๆนะคะ กดถ่ายภาพคือกดตัว E นั่นเองนะคะ นี่เขาก็จะนับเวลาถอยหลังแบบนี้นั่นเอง ว้าวบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลย แล้วมันก็จะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าทำแค่นี้ก็ได้ของแล้วจริงๆอะเราไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยน้องๆมันได้จริงๆด้วยอะเฮ้ยพี่แป้งก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีจริงๆ แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าจะโดนแกงไงสรุปไม่โดนแกงนะรีบมาทำกันเลย บอกเลยนะว่ามันน่ารักมากๆน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายก็ต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ ว้าวเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย